สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคมตอนเย็นนะครับ 2564 นะครับคริสตศักราช 2021 หลังจากออกกำลังกายอาบน้ำอากาศเย็นๆ สบายๆ นะครับ สมุนไพรโล่งคอครับ โล่งคอมากนะครับ จะมากินกับวาซาบินะครับ เนี่ยของแท้เลยนะครับ สมุนไพรในนี้ก็จะมีนะครับขิง หอมนะครับเนี่ยหอมครับ หัวหอมนะครับ กระชายป่านะครับ ใส่กับวาซาบิเลยนะครับ เนี่ยเริ่มต้นจากขิงก่อนนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวร้อนชนร้อน บุ้มบุ้ม แล้วก็หอมนะครับ ต่อมา ออกจมูกออกหู นะครับ ทีนี้มากระชายนะครับ กระชายป่า กระชายป่าไม่ต้องถามนะว่าฉุนไหมฉุนอยู่แล้วแน่นอนเลยครับ นะครับจิ้มเข้าไป โอ้โห ลองทำทานดูครับ ขิงครับต่อมา มื้อเย็นผมไม่ทานข้าวอยู่แล้ว นะครับ ผมไม่ทานมื้อเย็น อันนี้ผมทานเป็นยานะครับ ออกหู นะครับ ลองทานดูครับ สุดยอดมาก แต่อย่าทานมากนะครับทานเป็นประจำมากก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ให้ร่างกายเราพักบ้าง แจ๋ว สุดยอดครับ ออกหู <coughs> ลองทานดูนะครับลองทำทานดูครับสวัสดีขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ